สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่า พระสมเด็จ พุทธจารย์โตแล้วกันนะครับมีตามยุคต่างๆครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อพระสมเด็จ พุทธจารย์โตตามยุคนะครับ ถ้าก่อน 2407 นะครับก็เป็นพิมพ์พระสี่เหลี่ยมทิ้นฟักนะครับแต่อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับเพราะว่า โอ้ท่านทำไปตั้งแต่ยังเป็น ตั้งแต่ก่อนเป็นพระครูด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มาเป็นพระครูปริยัตินะครับ พระราชปัญญาภรณ์เห็นไหมฮะ พระเทพกวี พระธรรมกิตติ นะครับแล้วก็เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละยุคเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่เป็นบันทึกของหลวงปู่คำนะครับแล้วก็เป็นช่างสิบหมู่เขียนต่อๆกันมาแล้ว จนมาถึงนะครับท่านชแลมโชติช่วงท่านมนัสยอขันนะครับที่ ได้มาทำเล่มนี้เอาไว้เดี๋ยวเราจะไล่ดูนะครับซึ่งต้องบอกว่า นะครับ จากการสืบประวัติมานะครับทั้งสองท่านนี้นะครับไม่ได้ทำธุรกิจซื้อขายพระด้วยครับทำอย่างอื่นแต่ว่ามีความตั้งใจที่ดีที่จะทำหนังสือออกมานะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็น่าเชื่อถือครับและเดี๋ยว เรามาดูกันครับว่า ไล่ไปในแต่ละยุคนะครับจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยว่าในแต่ละยุคเนี่ยพระสมเด็จนะครับเนื้อเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นเราลองดูที่คำนำของเล่มนี้นะครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับ ข้าพเจ้าได้จัดทำสมเด็จโตเล่มนี้เพื่อที่จะให้วงการพระและประชาชนทั่วไปได้ทราบชีวประวัติความเป็นมาที่แท้จริง จะได้เรียกพิมพ์พระต่างๆให้ถูกต้อง ตามที่เจ้าประคุณเป็นผู้สร้างและตั้งชื่อเพื่ออนุชนรุ่นต่อไปจะได้ศึกษาหาความรู้เข้าใจ ความเข้าใจโดยไม่ต้องลังเลสงสัยการจัดทำหนังสือนี้ได้คัดลอกมาจากบันทึกคำบอกเล่าของปู่คำ โดยไม่ได้แต่งเติมเนื้อหาแต่ประการใดนำภาพพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆพร้อมทั้งคำอธิบายให้โดยละเอียด ได้ถ่ายสมุดบันทึกจากต้นฉบับจริงและคาถาชินบัญชร ตามบันทึกลงในหนังสือเล่มนี้ด้วย ท่านที่มีสมเด็จโตเล่มนี้อยู่กับท่านผู้ใดแล้วเสมือนกับท่านมีพระสมเด็จอยู่กับตัวท่านเองและมีภาพพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ที่แท้จริงที่หาชมได้ยากว่า มีรูปลักษณะอย่างใดบางท่านเกิดมายังไม่เคยเห็นหนังสือเล่มนี้บางคำมีคำราชาศัพท์บางคำก็ไม่มีคำราชาศัพท์เพราะลอกมาจากบันทึกเดิม เป็นบันทึกมรดกตกทอดมาจากนาย ช่วงวงช่างหล่อตาของข้าพเจ้า และ ขอขอบพระคุณท่าน เจ้าของพระสมเด็จทุกท่าน ที่มีภาพอยู่ในหนังสือเล่มนี้โดยไม่ขอเปิดเผยนาม อันนี้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ต้องการทำการค้านะครับเขาก็ไม่เปิดเผยชื่อนะครับ ท่านผู้ใดต้องการดูบันทึกฉบับจริงหรือมีปัญหาเกี่ยวกับพิมพ์และเนื้อพระที่ สมเด็จว่าแท้หรือไม่เชิญติดต่อที่อาจารย์แชล่มโชติช่วงนี่นะครับตามที่อยู่นี้ ก็ประโยชน์นั้นก็ต้องขออุทิศนะครับแด่ หลวงปู่คำผู้บันทึก นายเพชรนายเจิมคุณพิทักษ์ราช และนายพรผู้จดบันทึกตลอดจนท่านที่มีส่วนร่วมสมุดบันทึกนี้ทุกท่านขอดวงวิญญาณท่านจงโปรดรับทราบด้วยเถิด นะครับ หากผิดก็ขอกราบขมานะครับ ชะล่ำโชติช่วงมนัสยอขันนะครับ นี่นะครับคือที่ ต้นฉบับนะครับ เนี่ยของปู่คำได้เขียนไว้ถี่ถ้วนเป็นที่เชื่อได้เป็น ประวัติอันแท้จริงของขรัวโตวัดระฆัง แล้วมาลอกต่อเมื่อปู่คำได้มรณะไปแล้ว4 ปีในราวพ.ศ. 2425 บันทึกนี้ ตกอยู่ที่พระครูประหลัด โอ้โหนะครับลองดูนะครับ ได้ลอกมาจากบ้าน ช่างหล่อหลังวัดระฆัง นะครับหลานนายพึ่งปฏิมากรเคยเป็น เจ้ากรมกระสาบ หรือช่างสิบหมู่สมัยนั้นนะครับนี่นะครับ แล้วก็มี รายละเอียดนะครับนี่ เห็นไหม นะครับ นี่เรามาดูพิมพ์นี้นะครับเป็นอะไรครับพิมพ์ พระประธานฐานเส้นลวดนะครับ พิมพ์พระประธานฐานเส้นลวดนะครับ พิมพ์นี้นะครับ นี่ นะครับเกศยาวเอียงซ้ายเอียงซ้ายนะครับยันซุ้มผ่าหวายนะครับใบหน้าคล้ายเมล็ดงาไม่มีหูลำคอยาวหน้าอกนูนเล็กน้อยนะครับหัวไหล่ยกทั้งสองข้างดูเนื้อพระนะครับเนี่ยที่เหลือลอง capture อ่านได้นะครับ เป็นเนื้อผงผสมข้าวสุกครับผงเกสรผงใบลานผงใบเสมา ผงตะไคร่เจดีผงดำดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะและน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเนื้อขาวตุ่น พระองค์นี้นะครับ ทำแจกแล้วหนีธุดงค์วัดระฆังใน นะครับครองสมณศักดิ์เป็นครูพระครูสามัญนะครับตอนอายุ39ปี ตอนนั้นเนี่ยถ้าใครศึกษาเรื่องราวก็จะทราบครับว่า นะครับรัชกาลที่3เนี่ยจะพระราชทานสมณศักดิ์แต่ท่านก็หนีออกไปนะครับ ช่าง ต่อเรืออู่บางขุนพรหมนอกเป็นผู้แกะพิมพ์ถวายนะครับ ภาพนี้ก็เป็นเนื้อผสมข้าวสุกน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ และที่สำคัญก็คือว่ายังไม่มีน้ำมันตังอิวนะครับ รวมถึงผงปูนเปลือกหอยก็ไม่น่าจะเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปทีละพิมพ์นะครับ นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับดูนะฮะ ลักษณะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่าพิมพ์เจดีย์นะครับ เนื้อนะครับคราวนี้พอมาดูเนื้อหาครับ ในนี้เรียกว่าพิมพ์พระประธานวัดบางขุนพรหมนอกนะครับเกศยาวยัน ซุ้มผ่าหวายนะครับหน้ากลมคล้ายเมล็ดพริกไทยลำคอสั้นไม่มีหูนะครับ ที่มันคืออะไรครับไม่มีชายจีวรนะครับกลับไปดูทีหนึ่ง นี่นะครับไม่มีชายจีวรนะครับ เนื้อเป็นไงครับ คล้ายๆกับที่ผมเคยเอาดูเนื้อพระผงวิเศษล้วนนะคล้ายๆกันนะครับ นะฮะ หัวเข่าหน้าตักงอน รับวงแขนนะครับ ฐานบนเป็นฐานหมอนรูปกล้วยฐานกลางเป็นคมขวานฐานล่างเป็นฐานหน้ากระดานตัดตรง มีซุ้มผ่าหวายครอบองค์ใหญ่นะครับ เนื้อเป็นเนื้อผสม ข้าวสุกผงเกสรผงใบลานนะครับผงตะไคร่เจดีย์และน้ำผึ้งเนื้อจะแห้งขาวอมเหลือง แกร่งนะครับวัดบางขุนพรหมนอกตอนนั้นท่านอยู่ที่นี่นะครับครองสมณศักดิ์เป็นพระครู ธรรมดาสามัญ แต่ไม่ยอมรับนะครับได้ออกธุดงค์นะครับ ตอนอายุ 38 ผู้แก่พิมพ์เป็น ช่าง10 หมู่นะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าปัจจุบันเรียกพิมพ์ทรงเจดีย์ผิดนะครับแต่ก่อนเนี่ยเรียกพิมพ์พระประธานนะครับดูนะครับ ลักษณะ เห็นไหมครับ แขนล่ำเลยนะฮะ เข่านะครับงอนขึ้นนะครับรับวงแขนนะครับ มันเป็นหมอนนะครับเนื้อหาก็ นี่นะครับ นี่ครับองค์นี้ครับวันนี้ถือว่ายุคต้นจริงๆนะครับเก่ามากนะครับ เป็นอะไรครับ เป็นพระนะครับ เกือบจะคล้ายพิมพ์เส้นได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับชื่อว่าพิมพ์ พระประธานฐานเส้นลวดวัดบางขุนพรหมนอกอีกแล้วนะครับ ลักษณะเป็นไงครับองค์พระนะครับนี่ นะครับ เกศนะครับ เรียวเล็กยันซุ้มหวายนะครับใบหน้ารูปไข่ไม่มีหูมีลำคอ หน้าอกนูนเล็กเอวเล็กหัวไหล่ทั้งสองข้างยกนะครับ พระพิมพ์นี้แยกออกจากพิมพ์เส้นด้าย มีผงดินผสมส่วนพระพิมพ์เส้นด้ายไม่มีผงดินผสม นะครับพิมพ์ตื้น และฐานจะเป็นฐานเส้นลวดใหญ่กว่าฐานพิมพ์เส้นด้าย พระพิมพ์เส้นด้ายต้องเป็นเส้นด้ายหมดทั้งองค์ยกเว้นใบหน้าและหน้าอกนะครับ พระองค์นี้เป็นไงครับ เป็นเนื้อที่มีผงวิเศษทั้ง5ผสมข้าวสุกผงเกสรผงใบลานผงใบเสมาผงดำดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะและน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับยังไม่มีน้ำมันตังอิ้วนะครับ เนื้อครับ แห้ง ออกสีมะกอกสุกนะครับหรือสีน้ำตาลไหม้ผิวนอกต้องบอกว่าสีมะกอกสุกเราทราบนะครับว่า แล้วแต่เนื้อของเกสรนะครับจะมีไล่ตั้งแต่สีอ่อนนะครับไปจนถึงสีน้ำตาลเข้มนะครับ อันนี้นะครับเป็นตามสีนะครับ แล้วก็เนื้อเหนียวหนึกนุ่ม แน่นอนครับเพราะว่ามีผงดินด้วยนะครับ เราก็เคยคุยในคลิปก่อนๆไปแล้วนะครับว่า ดินนะครับที่ออกมาเป็นผิวมะกอกสุกเนี่ยก็มีดินแสงอรุณด้วยนะครับ ที่วัดบางขุนพรหมนอกครับตอนนั้นครองสมณศักดิ์เป็นพระครูสามัญนะครับ2366อายุ36ปี ช่าง10หมู่เป็นผู้ทำถวายเพราะตอนนั้นเนี่ยช่าง10หมู่ได้ทำถวายแล้วนะครับ ปัจจุบันเรียกพระฐานเส้นลวดนะครับ ก็เป็นพระประธานฐานเส้นลวดเห็นไหมพิมพ์นี้เคยเห็นไหมครับ นะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่น่าสนใจครับ องค์นี้นะครับเป็นเรียกว่าพิมพ์หน้าโหนกอกครุฑครับลองดูนะครับ หน้าโหนกอกครุฑ นะครับ เป็นพระที่ทำที่วัดบางขุนพรหมนอกครับ ตอนนั้นท่านยังเป็นพระลูกวัดธรรมดาครับอายุ25ปีนะครับ เกศบัวตูมนะครับไม่ยันซุ้มหวายนะครับใบหน้าคล้ายเมล็ดพริกไทยนะครับ วงแขนสองข้างทอดโค้งกลมมาจรดหน้าตักนะครับ ซุ้มผ่าหวายครอบองค์พระเล็กอยู่ในกรอบกระจกสี่เหลี่ยมองค์พระนั่งพึงผายสง่างามฐานล่างสุดไม่มีซุ้มผ่าหวายใต้ฐานนะครับ เนื้อเป็นเนื้อผงข้าวสุกแรกๆนะครับยุคต้นๆนี่ต้นจริงๆนะครับผงเกสรผงใบลานยังมีนะครับผงดำ และน้ำอ้อยเคี่ยวเนื้อแห้ง จากขาวตุ่นแข็งเหนียววัดบางขุนพรหมนอกตอนเป็นพระลูกวัดธรรมดานะครับอายุ25ปี นะครับ ช่างต่อเรืออู่บางขุนพรหมนอกเป็นผู้แกะพิมพ์ถวายนะครับ ก็จะเป็นเห็นไหมช่าง อู่ต่อเรือนะครับนี่พิมพ์แรกๆนะครับ ซึ่งในยุคหลังๆเองก็มีการอนุรักษ์พิมพ์แรกๆนะกลับมาทำใหม่เหมือนทำย้อนยุคแรกนะครับตอนที่ท่านเป็นสมเด็จแล้วนะครับนี่เราก็จะเห็นนะครับหน้าโหนกอกครุฑเพราะว่าถอดพิมพ์มาจากพิมพ์ดั้งเดิมนะครับ ก็มีความสวยงามตามพุทธศิลป์ของพระพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้เป็นหน้าโหนกอกครุฑครับ ทำที่วัดบางขุนพรหมนอกครับ ในสมัยที่ท่านอายุ 42 ปีนะครับตอนนั้นก็เป็นพระครูชั้นสามัญนะครับ พิมพ์หน้าโหนกอกครุฑนี้นะครับ เกศใหญ่สั้นนะครับ หัวไหล่ซ้ายมนนะครับ แล้วก็วงแขนทั้งสองข้างนะครับ ทอดโค้งลงจรดหน้าตักหัวเข่ากับหน้าตักหัวเข่าจะงอนเล็กน้อยนะครับรับวงแขนนะครับในยุคแรกๆนะครับ ฐานเป็นฐานหมอน3ชั้นได้ระดับ มีซุ้มผ่าหวายนะครับ ครอบองค์พระฐานล่างสุดไม่มีซุ้มผ่าหวาย เนื้อพระเป็นเนื้อผงผสมข้าวสุกผงเกสรผงใบลานผงดำและน้ำอ้อยเคี่ยว เนื้อแห้งจะขาวตุ่นนะครับ ตอนนั้นก็ครองสมณศักดิ์นะครับเป็นพระครูสามัญอายุ 42 ปีนะครับ นะยุคแรกก็จะเป็นเนื้อผงข้าวสุกน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ อยู่ที่วัดบางขุนพรหมนอกนะครับไม่ได้เป็นพระกรุนะครับ สร้างในยุคที่เป็นพระครูครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นอะไรครับ พระพิมพ์7ชั้นพิมพ์ใหญ่พิมพ์แรก นะครับวัดชัยโยนะครับนี่นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์แรกเลยนะครับ เป็นพระที่เป็นไงครับ มีเกศเอียงซ้ายนะครับ ยันซุ้มผ่าหวายใบหน้ากลมเล็กคล้ายเมล็ดพริกไทยหูบายสีลำคอสั้น นะครับหน้าอกตันท้อง ร่องหัวไหล่ทั้งสองยกนะครับ ฐานเส้นลวดทั้ง7มีซุ้มผ่าหวายครอบองค์พระมี ขอบกระจก สี่เหลี่ยมครอบซุ้มผ่าหวายอีกชั้นหนึ่ง เป็นผ้าเนื้อผงข้าวสุกผสมเกสรครับ และน้ำอ้อยเคี่ยวมีผงดำเนื้อแห้งจะขาวตุ่นนะครับ พระ เป็นตอนนั้นทำยังเป็นพระลูกวัดธรรมดาครับและพิมพ์นี้ทำเมื่อตอนอายุ 26 ปีนะครับ ทำการปลุกเสกแล้วพระยังไม่ทันแห้งก็มีคนมาขอไปเลยนะครับลองของ นะครับ โดยที่เอาอะไรครับนี่ เอาสันดาบฟันไม่เป็นไรเลยลองอีกที เอาดาบด้านมีคมฟันเข้ากลางหลังแต่ไม่เข้า คนโดนฟันโมโหเลยเอากระบอกข้าวหลามตีหัว คนฟันแตกวิ่งหนีนะครับพอวันรุ่งขึ้นเพื่อนที่โดนตีหัวแตก ก็มาขอโทษที่ฟัน เอาเพราะอยากลองเท่านั้น เห็นพระรูปเล็กๆนั่งอยู่ในสายสิญจน์กำลังปลุกเสกอยู่ ไม่น่าเลื่อมใส เลยอยากลองดูทีนี้เลยเชื่อว่าฉมังจริงนะครับตอนนั้นก็โอ้โห นะครับพิมพ์ก็มีสร้างอีกหลายพิมพ์นะครับ นี่นะฮะต้นฉบับ ตามตำราเล่มนี้นะครับ ตั้งแต่อายุ 26 แน่นอนครับน้ำอ้อยเคี่ยวเนื้อผงผสมข้าวสุกผงเกสรผงใบลานผงดำ พระนี้นะครับเป็นพระพิมพ์7ชั้นพิมพ์ใหญ่นะครับที่วัดชัยโยนะครับสร้างสมัยที่สมเด็จพระจันโตตอนนั้นท่านอายุ 29 ปีนะครับ ก็เป็นพระลูกวัดธรรมดานะครับ แล้วก็เนื้อนี่ผสมผงข้าวสุกนะครับพิมพ์อย่างที่บอกครับเป็นลักษณะพิมพ์บำเพ็ญทุกขกิริยานะครับแขนนี่เป็นข้อต่อกระดูกเลยนะครับเป็นข้อๆเลยครับ แล้วก็ เนื้อก็เป็นผงข้าวสุกผงเกสรผงใบลานผงดำน้ำอ้อยเคี่ยว นะครับ แข็งแกร่งเหนียวและหนึกนุ่มบรรจุกรุนะครับกับไม่บรรจุนะครับสองอย่างนะครับ ช่าง นายทองช่างทำโบสถ์ติดกระจกหน้าบันอยู่ อ่างทองเป็นผู้แกะพิมพ์นะครับ แล้วก็นายชัยตาของท่านเจ้าพระคุณเอา เป็นคนเอาแม่พิมพ์มาถวายทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะสวยงามนะครับ นี่ตั้งแต่อายุ 26 ชุดแรกนะที่ทำ ครับอย่างที่เราได้ดูไปนะครับว่าพระยุคต้นนี่ตั้งแต่ท่านสมเด็จพระจารย์โตนะครับตอนนั้นท่านเป็นพระลูกวัดทำแต่อายุ 29 นะครับมีอยู่ที่วัดบางขุนพรหมนอกนะครับจริงๆแล้วพระก็จะลักษณะคล้ายๆกับที่ผมให้ดูอย่างนี้ครับเป็นพระที่เรียกว่าเป็นเนื้อเคยดูกันแล้วนะครับเป็นเนื้อมวลสารนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยเนื้อมวลสารล้วนนะครับแล้วก็มีผงดำอยู่ข้างในเนี่ยที่เขียน ในทุกจุดนะครับว่ามีผงดำ ในคำว่าผงดำเนี่ยแยกออกมาจากผงใบลานเผานะครับผงใบลานเผาเขาเขียนผงใบลานเผา แต่ว่าผงดำเนี่ยนะครับ ถ้ามีความเป็นไปได้จริงก็คือ มีการใช้ตัวกลุ่มที่เป็นเหล็กไหลไพดำเนี่ยใส่มาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วนะครับอย่างเงี้ยนะครับลักษณะ ซึ่งต้องบอกว่าเราศึกษาเนี่ยนะครับ ดูแล้วในปูนเปลือกหอยเนี่ยก็จะมาในยุคที่ท่านเป็นสมเด็จพระจารย์โตเดี๋ยวผมจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆดูทีละคลิปนะตอนนี้จะเริ่มมาดูเนื้อแล้วครับที่เป็นแต่ละยุคแต่ละช่วงนะครับและเดี๋ยวเราจะได้มาทำการจัดกันอีกรอบนึงนะครับว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ยเราจะแบ่งจากอะไรนะครับ หลายท่านบอกว่าแบ่งตาม รัชกาลดีไหม3 4 5ถ้าไม่งั้นตอนรัชกาลที่5ก็จะสั้นหน่อยครับก็จะเป็น2411ถึง2415ถ้าแบ่งตามเนื้อหรือแบ่งตาม ตอนที่ท่านรับสมณศักดิ์ต่างๆหรือแบ่งตามวัด นะครับ ไม่ตายตัวเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปพร้อมๆกันจริงๆผมก็มีคำตอบบางส่วนอยู่ในใจแล้วแต่เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับไปศึกษาส่วนนี้นะครับ ช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะมาดูพิมพ์ที่แกะจากแม่พิมพ์ที่เป็นหินทรายนะครับหินลับมีดนะครับ แล้วก็เทียบกันนะครับของทั้ง3หลวงด้วยกันนะครับไปชมกันครับ ครับต่อไปนี้นะครับจะเป็น ลักษณะของแม่พิมพ์นะครับพิมพ์ หูยานฐานแซมนะครับของทั้ง3หลวงนะครับหลวงวิจารณ์2411นะครับหลวงศิษย์ก็รศ90นะครับ แล้วก็หลวงวิจารณ์น้ำมัน2412นะครับทีนี้มาดูของหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ จะเป็นสังคติเห็นชัดเจนนะครับพาดลงมานะครับขานั่งขัดสมาธิเพชรนะครับหูยานนะครับฐานแซมนะครับ สวยงามในขณะที่ของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับ จะมีลักษณะของสังคตินะครับคล้ายๆกับ พาดลงมานะครับเหมือนเกือบจะเป็นร่องแต่ว่าการนั่งเป็นนั่งขัดสมาธิธรรมดานะครับขวาทับซ้ายนะครับ ในขณะที่พิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ จะมีลักษณะที่เป็นอกร่องสังคติภาพเป็นอกร่องนะครับและการนั่งนะครับ ขาเนี่ยคล้ายๆกับ พิมพ์เจดีนะครับเป็นลักษณะหมอนนะครับและงอนรับวงแขนโค้งนะครับนี่ก็จะเป็นทั้ง3พิมพ์ที่แกะจาก หินทรายหินลับมีดนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับเพราะจะให้เห็นความต่างด้วยนะครับในพระที่เป็นยุคต้นนะครับเราดูที่พิมพ์นะฮะ แล้วก็เนื้อไปแล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่ท่านยังเป็นพระครูอยู่เลยนะครับแล้วก็ทำที่วัดบางขุนพรหมนอกด้วยนะครับ แล้วก็ตอนจบนะครับเราก็ นะครับให้ดูแม่พิมพ์นะครับที่เป็นพิมพ์ ยุคปลายนะครับซึ่งลักษณะพิมพ์จะแตกต่างกันแม้ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆดูครับจะมีบางพิมพ์ที่ซ้ำกับยุคต้นแต่ว่า ด้วยนะครับฝีมือของช่างทั้ง3ท่านนะครับทั้งหลวงวิจิตรนรมนนะครับหลวงวิจารณ์เจรนัยหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับมีความสวยงามครับและมีโอกาสเดี๋ยวจะค่อยๆดูนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับเท่านี้ครับ